สวัสดีครับ วันนี้พามากันอยู่ที่พิกัด ตำบลทับใต้ครับ แถวนี้เรียกหนองพานพุกนะครับ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวครับ ไม่ใช่บ้านในโครงการนะครับ เป็นบ้านที่ปลูกสร้างแล้วก็ขายนะครับ สเปคบ้านหลังนี้คือเนื้อที่ แปดสิบสอง ตารางวาครับ สามห้องนอนครับ สองห้องน้ำ สระว่ายน้ำส่วนตัวครับ ขนาด สามคูณหก เมตรนะครับ บรรยากาศครับ บ้านหันหน้าทางทิศใต้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในบ้านนะครับ ก็เข้ามาด้านในครับ ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยครับ แล้วก็ห้องครัวใหญ่มากครับห้องครัวใหญ่มากครับ มีระบบดูดอากาศนะครับ ดูดควัน แล้วก็ประตูด้านข้างนี้สามารถทะลุออกไปสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนครับ นี่เป็นห้องนอนด้านหน้านะครับ ห้องก็ประมาณ สามเมตรคูณสี่เมตรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ อ่า นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ขยับมาครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ สามคูณสี่เมตรเหมือนกันนะครับ อีกเป็นอีกหนึ่งห้องครับ ส่วนห้องนี้ครับจะเป็นห้องใหญ่ครับ กว้างสี่เมตรครับ ลึก หกถึงเจ็ด เมตรได้ครับผม ห้องน้ำก็จะใหญ่มากครับ กว้างมากๆ ออกมาก็จะเป็นห้องโถงห้องรับแขกครับ แล้วก็มี มีห้องครัว นะฮะ หลังนี้ครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจครับ ติดต่อ TP Property ได้เลยครับ เดี๋ยวเราพาเข้ามาชมบ้านจริงนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองหัวหินนะครับ ขับรถประมาณ สิบ นาทีครับ เข้าถึงตัวเมืองหัวหินใกล้โรงพยาบาลหัวหิน นะครับ ใกล้มหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับ ขอบคุณครับ